อืม
อือหือ <coughs> ดูให้พี่ใช้อันนี้ของฟินดีวะ
อะไร
ดูดูให้พี่ใช้เครื่องฟินดีหรือว่าเครื่องพี่อะถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเมนครับโอ้โหอยู่กับคุณเจมส์
สวัสดีครับ
อ่า
นะในรายการเกิดแล้วนะฮะ โทษทีที่ห่างหายกันไปนานแสนนานมาเยือนสองหน้าทุย นะเราเราก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันใหม่อีกทีนึงนะฮะ เล่นแป๊บนึงแล้วกัน
วิ่งไปไม่รอเลย
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมดครีเอทีฟกันนะครับเราจะมา แข่งสร้างบ้าน ใต้ดิน นะครับกติกาคืออยู่ในต้นไม้แล้วก็มีของอยู่ประมาณ ของต้องมีบันได เออบันไดแหละ แล้วก็แล้วก็อะไรดี บันไดแล้วก็หินแบบแบบเนี้ยเคยเห็นไหมหินแบบเนี้ยหินแบบเนี้ย นี่นี่หินแบบนี้
อืม
กับกับดินเออดินก็เอาไปโลด
อืมดิน
แล้วก็
ไม้
ห้องสมุดเอาแบบสมุดอะ
เอาไปทำเกี้ยอะไรวะ
สมุดสมุดแล้วก็ แล้วก็อะไรดี เออแล้วก็ กับ กับกับกับอะไรดี
หายเผือปลาใส่
กับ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 ที่ enchant อะที่ enchant เราต้องทำที่ enchant ด้วย หรือไม่เอาดีวะที่ enchant เอาดีไหมเออกับที่ enchant แล้วก็ แล้วก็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  แล้วก็ที่เขาเรียกอะไรวะ มันจะมัน คือบ้านเราน่ะจะต้องมี วีดเอ้ยเออไม่ใช่บ้านเราจะต้องมี ที่ เอออยู่นี่
วิ่งโคตรเร็วเลย
บ้านเราจะต้องมีที่ปลูกข้าวมี
อืม
ที่ enchant แล้วก็มีห้องนั่งเล่นมีห้องสมุดก็ที่ที่ enchant แหละมาเรามาสร้างกันเถอะปะ
โอเค
พี่เอาตรงไหนดี มาเดี๋ยวไปดูคุณน้องปิง
วิ่งก่อนพี่เจมส์ดีกว่าไปเลย
ที่สร้าง
อ้าวสร้างใต้ดินเหรอ
ใช่ตรงต้นไม้
ลงต้นไม้ให้เนียนเนียบเนียนมากที่สุด
แล้ว ข้างในก็ต้องมีที่ปลูกข้าวด้วย
เอาไนวิชั่นมาเลยอะ
ข้างในก็ต้องมีที่ปลูกข้าวด้วย
มาทำวิทยา
เอาก็มาปลูกข้าวไงเวลาพวกทหารมันอยู่อยู่ใต้ดินก็เจ้าไม่นะกันหรอก
อืม แค่นี้แหละเขาก็มองใต้ดินได้แล้ว อืมไม่ต้องพึ่งทาท็อต ไม่ต้องพึ่งพาท็อตโอเคเราจะมาสร้างบ้านกันครับ
เอาเราไปโอ้
แค่นี้พี่เจมส์เราก็สามารถมองกลางคืนได้แล้ว
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่มองคืนก่อน ไหนว่าที่ห้อง
มีเขียนว่าไนท์
เดี๋ยวหาที่ห้องก็คือก่อนไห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 น ใช่ไหมนี่ใช่ไหม มันมันวิ่งเร็ว Night vision เหรอ Night vision power speed speed
อืม
ทำเหมือนกับให้มันเป็นเหมือนกับค่ายทหาร
อุ้ยหนาว อ้าวแล้วเขาโอ้ยมาขุดอะไรเนี่ย ซะยาวเลย ไปไปสร้างบ้านไปดูพี่เจมส์สร้างดีกว่า ไปดูคุณเจมส์สร้างดีกว่า
เป็นการสร้างบ้านที่สวยงามมากครับลูกนี้
แล้วใครมันล่องพี่เจมส์แอบปายาล่องหนล่ะ
เออใช่พี่พี่ปายอยู่พี่ปายอยู่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ปาหาพ่อเธอหรือ
เอ็นเธอตะโกนหาพ่อ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วไปไปไปสร้างบ้านตัวเองไป
เห็นดินลอยได้ ไม่ขี้เกียจ
ไปแล้ว
ขี้เกียจ เอาล่องหนด้วย
นี่ล่ะทางขึ้นบ้านพี่
อืม
เดี๋ยวไปสร้างบ้านตัวเองไป
แล้วถือบันไดทำไมเนี่ยโอเคเขาจะมาเป็นตากล้อง สำรวจชีวิต หาอะไรถือดี
เอ้ยอย่ามาบังสิไม่น่ากำลังวางอันนี้อยู่
ให้ เห็นเขาไหม
เออบังละ
แต่เขาไม่เนียนอย่างนี้วะ
เป็นอยู่ไหนน่ะ
ก็อยู่ข้างล่าง
เป็นอยู่ด้านบนนี่นะ เฮ้ย
เห็นเขาไหม
เห็นอยู่
ไหน
ไม่เห็นแล้วตอนนี้ เป็นอยู่ไหนเป็นหายไปเลยอ่ะ
นี่ไม่เห็นจริงเหรอ
เออไม่เห็นจริงไงนี่
เพราะเขาอยู่หลังพี่เจมส์เนี่ย พี่เจมส์ก็ลองเห็นเขาพี่เจมส์กำลังขุดหินอยู่
พี่กำลังสร้างบ้านอยู่เนี่ย พี่ก็ไปทำอะไรข้างใน
กำลังช่วยทุบ
อืม
เห็นเขายัง เห็นเขายัง
ยัง
เขาถือเขาถือปุ่มอยู่ พี่เจมส์เดินเข้าไปหายในกำแพง อ๋อเพราะเขาเดินเข้าไปชิดกำแพงปุ่มมันเลยทะลุเข้าไปในกำแพง พี่เจมส์เลยมองไม่เห็น
เหรอ
เออนี่ไงเขาถือปุ่ม เห็นเขายัง
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอยู่
มันจะเป็นควันอยู่
เนียนๆอยู่ โอ้ย โอ้ยจะสร้างบ้านโอ้
พี่ดีกวนตีนนะโอเคเราจะมา
เขาเรื่องเขาเรื่องทำงานทำงาน เราสร้างบ้านใต้ดินเราไม่เอาสวยเราไม่เอาสวย แค่มาวางปุ่มไว้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยแกล้งนะหาอะไรเล่นๆอย่าง
แล้วมาบัง วิธีการทุบพี่ทำไม
มีอะไรกินเกียนมา มันคือน้ำยาอินชาร์จอืมปลาใส่อืม
สโมปลาใส่ทำไมเนี่ยน้ำยาเอ็นชาร์จ เดี๋ยวเราทำยังไงดี สร้างบ้านยังไงดี
เวลโคตรเยอะเลยนะเนี่ย
ตรงนี้เป็นห้องอ่านแล้วกัน
ถือปุ่มดีกว่า
สร้างบ้านไม่ค่อยสวยว่ะ
มองไม่ เห็นเขาไหม
อืมทำไงดีวะ